กดให้มันโดดเลย
สิกระปวยสิกระปวย เขียวจบโลกเขียวจบโลก เขียวจบโลก Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วเอาลุกขึ้น
3 ปี อายุเท่าไหร่สนุกแล้วมื่อนี้สนุกอยู่เท่าไหร่ ฮะ2 ปี เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้เจ้าบ่าสะบอนเทียนงอนี่มันนี่ นี่งอมันเบิดดึง สีชมพูจาง สีเขียวสี
สนุก กูมัน
เอาให้มันเอาให้มันเอาให้มันล่อมันปุ่นล่อมันนี่
ยังไม่เกิดเลย ตามมัน ปูมันมีจักอัน
อาหาไม่เอก
ห้า
หออาหาไม่เอก
ห้า
หอโอก็
หก
กอเอดอ
แปด
กอเอดอ
เจ็ด
กออากากาบอ
เก้า
โน
เก้า 10
กออะ กอเอบอ
10
อเอดอ
เอ็ด
10สออีบอ10 สอ
เอ็ด สอง
12
12
สอมอ
สอง
สอ10สออีบอ
แม่เยอะบึ้งเฮ็ด
เอาลองบัดนี้ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เอาตบมือตบมือตบมือ
เป่าเป่า
เอาเป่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 า
เป่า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  มันเป่าเลยมึงจีบมันไม่มันเป่า
ห้ามจูด
เอ้ามันเป่าบ่ได้ดอก
ได้มึงจีบมึงยังไงมันเป่ามันเป่า
เออเออเออ
เป่า
เป่าเป่าเนี่ยเนี่ย บัว
เห็นว่า
เออเก่ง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 ตบมือตบมือ ตบมือตบมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามีดมาปาด
ปามาบัดนี้พุ่ม
โอ้เฮ้ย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 
เฮ้ยไปไป
พุ่นพุ่นพุ่นคอยเฮ็ดไว้แล้ว
มานี่สีไทย
จับไว้พุ่มคิ้วจับไว้จับไว้จับไว้อย่าฟ้าวให้น้องบาย
อู้จักกินได้แบบนี้
มามามาตาผูกแขนเห็นไหม วันนี้วันครบรอบ วันเกิดของสโน
ฮัลโหล
ให้คนนี้ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาผูกเพียงใต้ควรมาผูกเพียงขวาควรอยู่ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน ให้บอกว่าง่ายสอนง่ายเด้อสโนเด้อ
เอามาสองคน
ให้อายุมันควรเงื่อน ให้เป็นเจ้าเป็นนาย เด้อ มาข้างนี้ ข้างนั้นไม่ยิกข้างนี้ข้างนี้ ให้คนนี้ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าผูก เรื่องใส่ขวนมาผูกเรื่องขวาขวนอยู่ ให้เป็นผู้หู สอน ง่ายๆเรียนหนังสือปองๆเด้อ
อย่าคือบักทิวเลยล่ะ
บอกง่ายๆจะให้อย่าเอวอย่ามาขึ้น น่า
นั่นของนั่นอธิษฐานของมัน
ให้เรียนหนังสือปองๆด้วย
สนุกเอ้ยอย่าหายกลางคืนเด้ออีหลา
กินได้บัดกินเบิดได้บัดนี้
โอ้ย
หากินกิน
เปิด
ปาดบ้างปาดไหน
เปิดออกเลยนะจ้ามาจ้าจ้ามาจ้าจ้า